สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะฮะมาดูปัญหาโลกแตกนะครับที่นักพัฒนาเว็บไซต์ทุกคนเนี่ยจะต้องเจอนะนะครับใครที่จะมาเขียนเว็บรับประกันเลยเจอแน่นอนนะครับแล้วมันเป็นเทคนิคที่ผมเนี่ยอยากจะมาแบ่งปันให้กับทุกคนนะครับได้รู้กันว่ามันแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันเลยนะครับก็คือตรงเนี้ยเวลาที่ทุกคนเนี่ยอ่าเขียนเว็บใช่ไหมแล้วทุกคนมีการใช้รูปภาพนะครับอ่ะยกตัวอย่างตรงเนี้ยทุกคนจะเห็นว่ารูปภาพเนี่ย มันใหญ่เออเวลาที่เราเอารูปภาพมาใช้แล้วรูปภาพมันใหญ่เกินเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวผมซูมออกมาให้ดูนะครับ เห็นปะว่ารูปภาพเนี่ยมันใหญ่มากนะฮะแล้วมันใหญ่เกินอ่าตัวกล่องที่มันอยู่นะครับอย่างเช่นไอ้รูปภาพเนี่ยมันจะมีกล่องของมันสมมุติว่ากล่องมันเนี่ยอ่าความกว้างประมาณนี้ใช่ปะเออแต่ทีเนี้ยรูปภาพมันใหญ่มากเลยมันเลยเป็นอย่างนี้นะครับทีเนี้ยหลายคนที่แบบเพิ่งมาเขียนเว็บเนี่ยนะครับอาจจะงงว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะจริงๆเนี่ยมันเกิดจากหนึ่งสาเหตุนั่นก็คือรูปมันใหญ่ไปนะฮะแล้วทีเนี้ยเราจะต้องมีการกำหนดขนาดรูปภาพเนี่ยให้มันกว้างเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่านะครับทีนี้มาดูว่าทำยังไงนะก็วิธีการแก้เนี่ยง่ายๆเลยนะครับทุกคนก็ไปหาแท็ก img หรือว่าแท็กรูปภาพของทุกคนนะของผมเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะนะครับทีเนี้ยทุกคนสามารถใช้นะครับเป็น attribute ที่ชื่อว่า width นะครับแล้วก็ ใส่นะครับเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปนะฮะแค่นี้เองนะครับก็ลองกด save ดูทีนี้กลับมาดูที่หน้าเว็บนะฮะอ่ะผมจะ refresh ให้ดูอ่านี่นะครับทุกคนก็จะเห็นว่ารูปภาพเนี่ยมันก็จะกว้างเต็มตัวกล่องที่มันอยู่ข้างในแบบนี้แหละเออก็คือกว้างเต็มคอนเทนเนอร์หรือว่าเป็น parent element ของมันเห็นป่ะเออเนี่ยมันก็จะกว้างเต็มแล้วนะครับแต่ทีนี้มันมีอีกปัญหาหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยอ่าใช้รูปภาพแบบว่าที่มันมีความสูงไม่เท่ากันอ่ะยกตัวอย่างตรงนี้นะฮะทุกคนจะเห็นนะว่าโพสต์ตัวเนี้ยทุกคนจะเห็นว่ารูปภาพมันสูงมากเออนะครับแล้วโพสต์ตัวอื่นเนี่ยนะครับรูปภาพก็เท่าๆกันใช่ป่ะแต่มันก็จะมีบางตัวที่แบบสูงกว่านิดนึงเห็นป่ะคือมันดูไม่สวยงามแล้วมันไม่เป็นระเบียบไม่มีความสม่ำเสมอนะครับเราจะทำไงตรงนี้นะครับก็แก้ง่ายๆเลยตรงนี้นะฮะให้ทุกคนเนี่ยมาใช้นะครับเป็นตัวนี้เลยก็คืออ่าทุกคนสามารถเขียน ซี เอส เอส แบบไหนก็ได้นะอาจจะเขียนเป็นอ่าอีกไฟล์แยกก็ได้หรือว่าจะเขียนเป็น inline ก็ได้แต่ถ้าแนะนำเนี่ยผมก็แนะนำว่าเขียนเป็นไฟล์แยกก็ได้แต่ว่าอันเนี้ยยกตัวอย่างให้ดูนะนะครับก็ผมจะทำง่ายๆเลยนะตรงนี้ทุกคนสามารถเขียนนะครับ ก็คือเราจะเพิ่มนะครับเป็นอ่าความสูงนะนะครับอ่าก็คือกำหนด height ให้มันเลยนะครับ แต่จริงๆเนี่ยมันทำอย่างนี้ก็ได้นะก็คือเราใช้เป็น height นะครับแล้วก็กำหนดอ่าผมจะเอาสัก สองร้อยหกสิบ พิกเซลอ่ะลองดูนะ กด save ไปนะครับมาดูที่หน้าเว็บ refresh อ่า ทุกคนก็จะเห็นว่า อ่า ขนาดความสูงเนี่ยนะครับ มันก็จะเท่าๆกัน เห็นปะคือมันเท่ากันเลยนะครับนี่ แต่มันก็จะมีอีกปัญหาหนึ่งก็คือรูปภาพมันจะบีบ เห็นไหม ทุกคนจะเห็นว่าถ้าเกิดรูปภาพที่มันแบบมีความสูงมากๆเนี่ย เมื่อกี้นี้ไอ้รูปเนี่ยมันสูงมากใช่ไหม ทีเนี้ยมันโดนปรับขนาดความสูงให้มันแบบ อ่า เหลือ สองร้อยหกสิบ พิกเซลนะครับ รูปภาพมันก็เลยบีบ เห็นไหมซึ่งมันก็ไม่สวยอยู่ดีนะครับ มันก็ดูแบบไม่ค่อยโอเค เห็นไหมรูปภาพมันบีบ เราจะทำไงนะฮะ มันก็จะมี property อีกตัวหนึ่งใน ซี เอส เอส ที่ผมแนะนำเลยว่าทุกคนควรใช้นะ นั่นก็คือมันจะชื่อว่า object fit นะฮะ ซึ่ง property ตัวเนี้ยมันจะทำการจัดนะฮะรูปภาพให้มันมีขนาดที่เหมาะสม เออ มันจะจัดให้เราเองนะครับ อ่ะ ก็มาดูกันนะฮะ มันจะปรับตำแหน่งให้เลยนะครับ ก็ อ่า ผมจะเขียนแบบ inline style นะ อ่ะ ก็ใช้ style นะครับ แล้วก็เราจะใช้นะครับ property ที่ชื่อว่า object fit อ่า แล้วก็ตามด้วยนะครับ ใช้เป็น อ่า ค่า cover นะครับ อ่า กดคลิกไป แค่นี้นะ ก็กด save ไปนะครับทุกคน มาดูกันนะครับ หลังจากผมกด save แล้วลองมา refresh อ่า ทุกคนจะพบกับความมหัศจรรย์นะฮะ ทุกคนสังเกตนะ ตอนแรกเนี่ย รูปภาพไอเนี่ยมันบีบมากเลย แล้วก็รูปตัวอื่นด้วย เห็นไหมฮะ แต่ทีเนี้ยพอผมใช้ object fit นะ เห็นไหมว่ารูปภาพเนี่ยมันจะถูกปรับนะฮะ ให้อยู่ในขนาดที่เหมาะสม คือมันไม่บีบละ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูความแตกต่างอีกรอบหนึ่งนะ ก็เดี๋ยวผมมาชี้ที่รูปภาพนะฮะ อ่า แท็ก img นะ แล้วผมลองปิดนะฮะ object fit ไป อ่า ทุกคนจะเห็นนะว่าเวลาที่เราไม่ได้ใช้ object fit เนี่ย อ่า เดี๋ยวดูไอ้รูปนี้ดีกว่า เพราะว่ามันน่าจะเห็นชัดสุดนะฮะ ผมขยายนิดนึงนะครับ ลองมาปิด object fit ดูปึ๊บ อ่า เห็นปะเนี่ย รูปภาพมันจะบีบนะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้ object fit แต่ถ้าเราใช้ปุ๊บ รูปภาพจะไม่บีบแล้ว มันจะจัดนะฮะขนาดให้เหมาะสมนะครับ ตามหน้าจอเลยเนี่ย เห็นไหมเออ นะครับ ประมาณนี้นะ ซึ่งเนี่ยก็จะเป็นอ่าเทคนิคนะครับที่ผมอยากจะมาแบ่งปันให้ทุกคนนะ เพราะว่าเชื่อว่าน่าจะมีคนเจอปัญหานี้ แล้วก็จริงๆก็อาจจะหาวิธีแก้ได้แล้ว แต่บางคนเนี่ยอาจจะไม่รู้นะครับ แล้วไปทำงานกับรูปภาพก็คือเขียนเว็บเนี่ย แล้วพอไปใช้รูปภาพปุ๊บ มันก็จะเกิดปัญหาที่พาดูตั้งแต่แรกเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ารูปภาพใหญ่มันจะเกินนะครับ เราก็จะต้องมีการปรับขนาดความกว้างของรูปภาพเนี่ยให้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เรื่องของความสูงนะ แน่นอนว่าบางโพสต์เนี่ยที่ผมยกตัวอย่างให้ดูเมื่อกี้ก็คือบางทีรูปภาพมันสูงกว่าตัวอื่น เราก็ต้องมาปรับขนาดความสูง ทีเนี้ยพอปรับปุ๊บ รูปบางรูปมันก็จะบีบนะครับ ดังนั้นก็จะต้องใช้เป็น object fit นั่นเองนะครับ แล้วก็ใช้ค่าเป็น cover นะฮะ อ่ะ มันก็จะถูกปรับขนาดรูปภาพเนี่ยให้สวยงามเหมาะสมแบบนี้นั่นเองนะครับ ก็คิดว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับผม หากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่องปฏิภาณเพ็งเผานะครับ ทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้นะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆ เนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ